เฮ้ยอะไรในวินคนอื่นเขาทำงานกันอยู่แล้ววินมาเล่นเอาสมุดของคนอื่นไปอย่างเงี้ยทำงานยังไงเนี่ยคนอื่นนะให้ตายเถอะนี่ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว เล่นด้วยนะวินโอ้โหถ้าเกิดจะเล่นขนาดนี้นะมาแข่งกันเลยดีกว่ารอบเนี้ยนะเอาแบบว่าแข่งกันจริงๆเลยนะแข่งกันจริงจังเลยใครถึงตรงนั้นก่อนอ่ะชนะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
หึ ใครมา อ้าวพ่อพี่ฟิล์มมาแล้วนี่ทำไมวันนี้กลับดึกจังอ่ะ โห
จะมีมะนาวมาแลกมะกรูดจะมีลูกเขยมาแลกลูกสาว
อะไรเป็นพี่ฟิล์ม โหอะไรพี่ฟิล์มเสียงดังมาตั้งแต่ไกลเลยนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นั่ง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  พี่ฟิล์ม
ไปพอทำงานกันดีกว่าโอเคซ้อมกีฬาสีมาก็เหนื่อยละเล่นผ่อนคลายสักหน่อยมาได้เวลาทำงานแล้วเนี่ย ให้ตายเถอะ
นี่
นี่แหละนี่
เออ
เนี่ยเราสีชมพูเราสีชมพู
เอ้ยเราสีนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไรเนี่ย
อะไรเราสีชมพู
กีฬาสีก็ต้องเล่นงานก็ต้องทำมาเพื่อนๆรีบทำงานกันดีกว่าเนี่ยโหเราก็เพิ่งไปซ้อมกีฬาสีมากว่าจะซ้อมเสร็จหน้าโหเอาซะดึกเลยเนี่ยเวลาทำการบ้านก็เริ่มนอนขึ้นทุกทีแล้วเรารีบทำงานกันดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีส่งงานเดี๋ยวครูว่าเราอีก แย่เลย
ใช่เนี่ยพวกนายทั้งหมดเลยนะรีบๆทำเดี๋ยวเราไม่มีเวลาลอกพูดถึงอะมอสเราฝากด้วย
รอก่อนเรากำลังทำ
ดีมากมอส
โอเค
ทำดี
เอาอีกแล้วนาวินขี้เกียจตลอดเลย
ใช่ใช่ขอดูพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวไปฟ้องครู
เฮ้ยไกด์เฮ้ยภูอย่าไปว่านาวินดิโอ้โหเฮ้ยเตอร์ฝากทำมั่ง หลับไปแล้ว ทำเองก็ได้ ให้ตายเถอะ
โอ้อะไรเนี่ยแค่นี้ต้องฟ้องครูเราทำเองก็ได้เราไม่ง้อแล้วพวกนายอ่ะ
เตอร์ตื่น ทำงาน
ทำไมนะ
ทำงานก่อนแล้วค่อยหลับ ทำไงนะมอส ทำงั้นเหรอ
แบบนี้เลย
โอ้ ไม่ทำละยากจังเลยโอ้เครียด
เฮ้ยอะไรเนี่ยนาวิน มันยากตรงไหนเนี่ยนายนั่นแหละที่ขี้เกียจเอง
โหอะไรเนี่ยเตอร์ก็มันไม่สนุกอ่ะมันน่าเบื่อดูดิถ้ามานั่งทำการบ้านเนี่ยเอาไม่ทำแล้วหาอะไรเล่นดีกว่า อะไรเนี่ยไม่มีอะไรให้เล่นสักอย่างเลยโอ้ หาอะไรกินแทนแล้วกัน อันนี้พักกัน เอ้าอะไรเนี่ยไกด์ทำไมไม่หลบเราเนี่ยนายไม่เห็นหรอเราเข็นเก้าอี้อยู่เนี่ยโอ้ เฮ้ย เมื่อกี้เล่นเก้าอี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย หมุนอีกดีกว่า โหเราสนุกเลยไปละไม่ทำแล้วงาน โอ้เพื่อนมอสเพื่อนเตอร์เราว่านะไม่ต้องทำแล้วเก็บ อ่ะมาเล่นเก้าอี้กับเราดีกว่ามาเร็ว
อะไรของนายเนี่ยนาวิน
อะไรของอนาวินเนี่ย
เอ้าเนี่ยดูดิยังสนุก
งานก็ไม่ยอม
ไปไกด์ด้วยคนไม่ต้องทำแล้วนี่เรายึด
เอ้าอะไรของนาวินเนี่ย
มาเลื่อนเร็วเลื่อนเร็ว เอ้าครูยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ยเรามาขนาดนี้ละเอามาเลยเอามาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำงานส่งพรุ่งนี้แล้วเพื่อน้
โอ ไปไกด์ไม่ต้องทำเลยไปอะไรเนี่ยภู
อนาวิน
นายต้องมาเล่นสนุกอย่างเรามาเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
อนาวินอย่าสิ
โอ้ไปละภูว่าคนดีเกิน
นาวินแกล้งอะไรเรา
เฮ้ยอะไรในวินคนอื่นเขาทำงานกันอยู่แล้ววินมาเล่นเอาสมุดของคนอื่นไปอย่างเงี้ยทำงานยังไงเนี่ยคนอื่นอะ โหไม่ไหวเลยวินแกล้งเขาไปทั่วเลยวินให้ตายเถอะนี่ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว เล่นด้วยนะวินให้ตายเถอะ งานเยอะไปหมดขี้เกียจทำเล่นหน่อยละกันไปวิน
อะไรทั้งสองคนเนี่ย
ไปฟิล์มเร็วอีกฟิล์ม โอ้ไปฟิล์มไปเดินหน้าไป เอาเนี่ยยังสนุกพวกนายมาเร็ว หมอนเร็วๆดิ
เราคงไม่มีทางเลือกแล้วไป
เอามาดิรออะไรอ่ะมาดิ
เตอร์มา
มา
มาเดเตอร์
น้ำแข็งให้ก็ได้เราเล่นด้วย
โอ้ อย่า
ไปไกล กันนะ
เนี่ย
ไหนๆก็เล่นกันแล้วเล่นอะไร
เอามาเร็วพูมา
มา
เอ้ยพี่นะ
นี่มันอยู่นี่ไป
ชน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหถ้าเกิดจะเล่นขนาดนี้นะมาแข่งกันเลยดีกว่า
มาดิเอาเปล่า
มา
สามสี่เลยเนี่ย
มาเพื่อนๆงั้นเรามาจัดสนามกันดีกว่า ไปพวกนายพร้อมยัง
เราก็พร้อมแล้ว
มา เอานะ3 2 1ไป
บอลบอลเร็วบอลอย่าไป
โอ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย
คุณโค้งคุณโค้งมาเหยียบไป
เฮ้ยชนชนชนเอา อันนี้มันการดิฟ
หมุนมือขวาเอาหมุนขวา เราพร้อมแล้ว
พี่ๆทำอะไรกันนะทำไมเสียงดังจัง
เอานะ
เฮ้ย พี่ๆเอาเก้าอี้พ่อมาเล่นทำไมอะนี่นะเดี๋ยวถ้าเกิดพ่อจับได้นะพ่อต้องว่าพี่ๆแน่เลยอะ โหโฟกัสไม่เกี่ยวนะ โหแล้วดูเล่นกันสิ อุ้ยจะตกเก้าอี้ไหมเนี่ย เอาเข้าไปเอาเข้าไป โฟกัสว่านะเดี๋ยวเก้าอี้พ่อหักจนได้
หมุนขวา
โอ้โห
โอ้โหโฟกัสก็มาสนุกอ่ะโอ้กัสไปกัสอยู่งั้นแหละเดี๋ยววิมเล่นกับเพื่อนก่อนไปเพื่อนต่อ
เดี๋ยวนะพี่ปีเดี๋ยวเก้าอี้พ่อหักจนได้อะ
ไปสิบอส
จน
บอสไปเร็วบอส
ไป
บอสไปบอสไป
ชน
โทษที
ไปเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เบียด
พวกพี่ๆนี่ไม่ไหวจริงๆเลย โหบอกแล้วก็ไม่ฟังเดี๋ยวดูนะถ้าเกิดเก้าอี้หักนะโดนพ่อว่าแน่
เฮ้ยพวกเรารอบเนี้ยนะเอาแบบว่าแข่งกันจริงๆเลยนะแข่งกันจริงจังเลยใครถึงตรงนั้นก่อนอ่ะชนะเอาไหม
ฟิล์มไหวเหรอ
ชนะ
ชิวเลยอ่ะเนี่ย
มาสีเหลืองนะ
แดงเยอะ
มา พร้อมนะพร้อมนะนับนะ 1 2ไป
เฮ้ย
โอ้ย
เพื่อนเป็นไรเนี่ย
โอ้โห
เจ็บแขนอ่ะเจ็บเข่า
พี่ฟิล์ม
เป็นไรเนี่ย
เจ็บเข่าอ่ะดี
ลุกก่อนลุกก่อน
ลุกไม่ไหว
ลุกไหวไหมเนี่ย
มา
ลุกไหวไหมลุกไหวไหม
โอ้โห
เป็นไงพี่ฟิล์มโฟกัสบอกแล้ว เจ็บใช่ไหมล่ะลุกไหวไหมเนี่ย
เจ็บแขน
เจ็บเข่าดีโอ้
เอาไปนั่งเก้าอี้ก่อนพาพี่ไปนั่งเก้าอี้ก่อน
ใจเย็นเอาอีกรอบเลย
อีกรอบไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
เจ็บตรงไหนเนี่ย
หลังไม่เล่น
เข่าเพื่อน
เจ็บแขนไปหมดเลยเนี่ยโอ้
ก็ลองเลย
แล้วก็เจ็บเข่าเหมือนกัน
โอ้ยเจ็บแขนโอ้ ไม่น่าเล่นเลยเนี่ยให้ตายเถอะเพราะนาวินน่ะชวนเราเล่นน่ะ
เอาโอ้ย
เนี่ยนาวินทำเพื่อนเจ็บเนี่ยโอ้โห
เอ้ามันเป็นเราอ่ะ
นายทำไมนายไม่ยอมทำงานเนี่ย
เอ้าเราอีกแล้วเหรอ โอ้ย
ทำงานแต่แรกก็ไม่เจ็บตัวแล้วเนี่ย
เป็นไงพี่โฟกัสบอกแล้วเก็อี้เป็นอะไรไหมเนี่ย
โอ้โหคนก่อนโฟกัสเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เราว่านะเราเลิกเล่นกันเถอะเราอย่าเล่นกันอย่างนี้ดีกว่าทีหลังเนี่ยดูดิอันตรายเจ็บตัวไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ให้ตายเดี๋ยวเขาของเสียหายแล้วงั้นเรากลับไปทำงานกันดีกว่า
โอ้เราไม่ทำแล้วเราเจ็บ
เอาพี่อนาวินไม่ทำแล้วพี่อนาวินจะมีงานส่งไหมอะ
ไม่เป็นไรพี่รอเพื่อนเอา
โอ้ไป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 เลิกเล่นเลิกเล่น
ลุกไหวไหมเนี่ยพี่ฟิล์ม
มาไม่ได้มาไม่ได้
ไปไปไป
ไปดูเราดิ
ดีนะที่พวกพี่ๆไม่เป็นอะไรมากอะไม่หัวแตกไม่แขนหักก็ดีแล้วเฮ้ย เฮ้ยพ่อมา
เฮ้ยไหน ไม่เห็นดีเลยโฟกัสแกล้งเนี่ยตกใจหมดเลยเฮ้ยพวกงั้นพวกเราก็เก็บเก้าอี้เอาโต๊ะเข้าที่เดิมกันดีกว่าเนี่ยนะไปทำงานกันต่อเนี่ยกี่ทุ่มวะเนี่ยโอ้
โอ้นายไปเก็บของดิเรานั่งรอ
อะไรเนี่ย
ไม่เอาแล้วนั่งเฉยๆ
อ๋อ
ว่าแต่ก็สนุก